รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
พูดถึงจอร์เจียครับ มีหลายคนอยากมาที่นี่มาก โอทาวนะครับของทิบลิซีคือคุมโทนมาก เราขับรถตั้งแต่ภาคตะวันออก ยาวไปจนถึงภาคตะวันตกครับ เรียกว่าสุดประเทศทั้งสองด้าน เริ่มหนาวขึ้นครับหิมะก็เริ่มมาครับ โอ้โห ที่ผมชอบมาก ๆ เลยคือธรรมชาติที่สวยงามครับ และไม่ว่าคุณจะมาฤดูไหนก็มีความแตกต่างกันครับ ไม่ว่าจะมาเองหรือจะมากับเราติดตามไปดูให้ดีครับ เราจะพามาตะลุยจอร์เจียกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์ใหม่ในทุกที่ทั่วโลกกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านออกเดินทางมาสู่สุดขอบทวีปเอเชีย กับประเทศที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมโบราณ ที่ผสมผสานไปกับความทันสมัย และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความเป็นที่สุดในโลกอีกมากมาย ที่นี่ประเทศสาธารณรัฐจอร์เจียครับ ในวันนี้นิว ชัยพลพาเราตื่นแต่เช้า ออกเดินทางจากเมืองหลวงทบิลิซี มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ โดยมีจุดมุ่งหมายที่เมืองกูดาอูริ เมืองสกีรีสอร์ทระดับโลกที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบเชิงเขาของเทือกเขาคอเคซัส เทือกเขาขนาดใหญ่ที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างทวีปเอเชีย และทวีปยุโรปครับ ท่ามกลางสภาพอากาศที่มีหิมะโปรยปลายลงมาอย่างหนัก ตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมา เป็นอุปสรรคอย่างมากสำหรับการเดินทาง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่า เราจะสามารถเดินทางไปยังจุดหมายที่เราปักหมุดเอาไว้ได้หรือไม่ และแน่นอนว่าถ้าติดตามพวกเราไปจนจบรายการ ก็มีสิทธิ์ได้รุ้นของฝากจากจอร์เจียด้วยนะครับ
สวัสดีครับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกมาแล้วครับ ผมนิว ชัยพลครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศจอร์เจีย แต่ว่าครับวันนี้ครับเราขับรถออกจากเมืองหลวงอย่างทิบลิซีมาประมาณ 15 กิโลเมตรครับ วันนี้เราจะเที่ยวกันรอบๆทิบลิซียังมีที่อีกมากมายครับที่น่าสนใจ แต่ว่าที่แรกในวันนี้ครับเราจะมาที่โบสถ์ที่ชื่อว่าจาวารีครับที่นี่คือจุดเริ่มต้นของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ของประเทศจอร์เจีย ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 4 ครับ กับนักบุญที่ชื่อว่าเซนต์นีโนเราจะเดินขึ้นไปตรงนี้เลยครับ เราถึงแล้วนี่คือโบสถ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นสร้างในศตวรรษที่ 6 ครับ ด้านในครับเขาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเซนต์นีโนซึ่งต้องบอกว่าเซนต์นีโนเนี่ยเป็นนักบุญ ที่เป็นผู้หญิงครับ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นเนี่ยนักบุญส่วนมากแน่นอนว่าเป็นผู้ชายครับ แต่เธอคนนี้เป็นผู้หญิง เธอมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าเธอครับเป็นนักบุญผู้หญิงจากประเทศอิสราเอลครับนำศาสนาคริสต์มาเผยแพร่ที่ประเทศจอร์เจียแห่งนี้ครับ
มหาวิหารจวารี หรือเรียกได้อีกหนึ่งชื่อว่า อารามแห่งไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้คาดว่าสร้างขึ้นเมื่อคริสตศตวรรษที่ 6 ซึ่งชาวจอร์เจียสักการะนับถือวิหารแห่งนี้เป็นอย่างมาก ภายในโบสถ์มีไม้กางเขนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางโถง และได้กล่าวกันว่า เป็นนักบุญนีโน่ได้นำไม้กางเขนนี้เข้ามา พร้อมกับการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นครั้งแรกในช่วงโบราณกาลนั่นเองครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่ามีนักบุญหญิงอยู่คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเซนต์นีโน่ครับเธอมีความสำคัญอย่างมากกับศาสนาคริสต์ในประเทศจอร์เจียครับเธอเกิดที่เยรูซาเล็มครับประเทศอิสราเอลแล้วเธอเนี่ยก็สนใจในเรื่องของศาสนาคริสต์ครับโดยที่คนจอร์เจียเนี่ยถือว่าเธอเป็นพระเยซูองค์ที่ 13 เลยก็ว่าได้ครับเธอเดินทางเข้ามาในประเทศจอร์เจียครับผ่านทางภาคใต้ครับเข้ามาที่มิสเคตาคือเมืองหลวงเก่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 1,500 ปีก่อนของประเทศจอร์เจียครับเธอเข้ามาหากษัตริย์ของจอร์เจียแล้วมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนครับประเทศจอร์เจียเขานับถือเทพเจ้าต่างๆครับรวมไปถึงนับถือพระอาทิตย์แต่ว่าเธอนำศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่ครับ วันหนึ่งครับเป็นเรื่องเล่าเลยว่ากษัตริย์ของประเทศจอร์เจียในยุคนั้นครับเขาออกไปล่าสัตว์ในป่าครับ และปรากฏว่าพระอาทิตย์หายไปกลายเป็นความมืดเข้ามาครับกษัตริย์ก็เลย pray ครับหรือว่าสวดมนต์ขอให้แสงไฟกลับมาแต่ปรากฏว่าพระอาทิตย์ไม่กลับมาครับเธอเลยนึกถึงคำที่หญิงคนนี้พูดขึ้นมาว่าให้ pray ถึงศาสดาคนนี้ครับหรือว่าพระเยซูนั่นเอง หลังจากนั้นครับมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาครับกษัตริย์เลยตรัสว่าให้ไปเผยแพร่ศาสนาคริสต์ให้กับคนจอร์เจียและให้ถือว่าศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติของประเทศจอร์เจียครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับกลายเป็นว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนในจอร์เจียนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นั่นเองครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของศาสนาคริสต์ศาสนาประจำชาติของประเทศจอร์เจียครับ ต้องบอกว่าเป็นโบสถ์ที่มีความเรียบง่ายเป็นอย่างมากครับด้านในคือแทบจะไม่ได้ประดับประดาหรือว่าตกแต่งหรือว่าทำสีแบบเพื่อความสวยงามเลยเป็นความดั้งเดิมนี่คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโบสถ์จาวารีแห่งนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ชัดเจนเลยครับคือไม้กางเขนครับไม้กางเขนที่เป็น original จริงๆของเซนต์นีโน่ครับเขาจะเรียกว่า Nino Cross จะมีความต่างจากไม้กางเขนทั่วไปตรงที่ไม้กางเขนทั่วไปจะเป็นตรงแบบนี้ถูกต้องไหมครับแต่ Nino Cross ตรงปีกของเขาครับจะมีความโค้งลงครับ ซึ่งนี่คือจุดหลักจุดเด่นเลยที่เราจะเห็นได้ชัด ช่วงเวลาที่เซนต์นีโน่ครับเดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในประเทศจอร์เจียครับไม่ได้มีไม้กางเขนมาด้วยเขาเลยหยิบกิ่งของต้นองุ่นครับขึ้นมาทำเป็น cross เพื่อให้คนจอร์เจียเนี่ยได้เห็นภาพของ cross ครับซึ่งกิ่งองุ่นครับก็มีความโค้งลงครับเลยกลายเป็นว่าเป็นภาพของไม้กางเขนที่มีลักษณะแบบนี้ครับเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ครับของ Nino Cross ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ อย่างที่2ครับที่เราเห็นได้ชัดเลยครับนั่นก็คือภายในโบสถ์นี้ครับจะไม่มีเก้าอี้ครับให้คนเข้าไปนั่งครับเพราะเขาบอกว่าเวลาที่เข้าไป pray หรือว่าเข้าไปหาบาทหลวงเนี่ยอยากจะให้คนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเข้าไปยืนครับและก็ไม่นั่งเพื่อความสบายจนเกินไปนี่ก็คือ2ข้อชัดๆครับที่เราเห็นที่นี่และนี่แหละครับคือสถานที่แรกที่เราพามาเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ
ประเทศจอร์เจียนั้นมีอยู่ 4 ฤดูเหมือนประเทศยุโรปทั่วไปครับ ซึ่งในแต่ละฤดูในแต่ละช่วงก็มีความสวยงามแตกต่างกันไป โดยฤดูหนาวจะเริ่มราวๆเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าใครอยากสัมผัสหิมะหรือเล่นสกี อาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าจอร์เจียเนี่ยฤดูหนาวอาจจะมีอากาศที่หนาวจัด อุณหภูมิเลขตัวเดียว ไปจนถึงติดลบเลยล่ะครับ ฤดูใบไม้ผลิตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ช่วงนี้อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 10-24 องศา เที่ยวจอร์เจียฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่คนไทยชอบมากที่สุดครับ ด้วยอากาศที่เย็นสบายในตอนกลางวัน ตกดึกอากาศจะหนาวตามลำดับ เป็นช่วงที่ดอกไม้เริ่มผลิดอกออกใบ ตามภูเขาสูงยังมีหิมะขาวโพลน ได้ความสวยงามไปอีกแบบครับ ฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 16-31 องศา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะที่สุด และเป็น high season ของจอร์เจียเลยล่ะครับ ข้อดีของการเที่ยวฤดูร้อนนี้ คือกลางวันนาน เที่ยวได้นานตลอดทั้งวัน มีแสงถ่ายรูปทั้งวัน และไม่ค่อยเจอฝน ไม่เจอปัญหาหิมะถล่มครับ ฤดูใบไม้ร่วงจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน อากาศในฤดูนี้จะเย็นสบายไปทางเริ่มหนาว ฤดูนี้ค่อนข้างคล้ายกับฤดูใบไม้ผลิ ช่วงนี้ใบไม้จะออกสีโทนส้มๆ ใบไม้เริ่มแห้งเพื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงนี้อากาศจะเย็นตอนกลางวัน และหนาวเลขตัวเดียวในตอนกลางคืนครับ มาพร้อมกับวิวของต้นไม้ตามภูเขาที่กำลังเปลี่ยนสี เพื่อเตรียมต้อนรับฤดูหนาว สรุปว่าจอร์เจียสามารถเที่ยวได้ทุกฤดู อยู่ที่ว่าจะชอบอากาศแบบไหน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้ใจตัวเองแล้วว่า อยากไปเที่ยวจอร์เจียเดือนไหน และพร้อมกับการเดินทางไปเที่ยวจอร์เจียมากขึ้นครับ ช่วงหน้ามาติดตามเอาใจช่วยพวกเรากันครับว่า ด้วยสภาพอากาศที่มีหิมะโปรยลงมาอย่างหนักแบบนี้ จะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางท่องเที่ยวของพวกเรามากน้อยแค่ไหน มาติดตามเอาใจช่วยกันนะครับ ไปประเทศเดียวเหมือนได้เที่ยว 2 ทวีป The First Tour and Travel จะพาคุณไปพิสูจน์ความอลังการของเทือกเขาคอเคซัสที่ประเทศจอร์เจีย ชมเสน่ห์แห่งกรุงทิบิซี ไปชมโบสถ์เกอร์เกติท่ามกลางทิวทัศน์อันน่าเหลือเชื่อ ชมเทือกเขาคอเคซัส ณอนุสรณ์สถานรัสเซียจอร์เจีย ศึกษาอารยธรรมโบราณที่ถ้ำอุปลิซิเค เยือนเมืองน้ำแร่บอจามี พร้อมชมพระอาทิตย์ตกณทะเลดำ บาทูมีเต็มอิ่มกับเมนูพื้นเมืองสุดอร่อย พร้อมพักผ่อนโรงแรมระดับ 5 ดาว ออกเดินทางวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน 2566 จำนวน 9 วัน 6 คืน ราคาพิเศษ เฉพาะแฟนรายการจาก 93,500 บาท เหลือเพียง 78,500 บาท จำนวนจำกัด 30 ท่านเท่านั้น โทร 065-879-3936
ไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ กับกิจกรรม Choco Time นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรม Choco Time กัน น่าจะเป็นของโปรดของใครหลาย ๆ คนนะฮะช็อกโกแลต เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้วิธีการทำจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมเชิญผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรามากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการสักหน่อยละกันนะครับ พี่อ้อครับ
วันนี้เป็นกิจกรรม Choco Time นะคะ แล้วก็คาดว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ จะได้รับประสบการณ์ความสนุกนะคะ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำช็อกโกแลตในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มกิจกรรมขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ประกัน Ultimate Growth เป็นประกันที่ทุกท่านสามารถเพิ่มความคุ้มครองได้ แล้วก็เป็นประกันที่มีเงินปันผลนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพิ่มความคุ้มครองให้กับเรา แล้วก็คนที่เรารักด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานไปกับกิจกรรม Choco Time ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
การกิจกรรม Big Fan ในแต่ละเดือนนะครับในส่วนของรายการ The First Ultimate เนี่ยอยากให้แฟนๆของในส่วนของรายการได้ใกล้ชิดกับพิธีกร รวมถึงกิจกรรมดีๆที่เราคัดสรรมาให้ในทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินเที่ยวหรือไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพื่อให้แฟนๆเนี่ยมีความสุขและก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช็อกโกแลตคลาสนะครับ ในวันนี้เราจะมี 2 เมนูนะครับ ด้านนอกจะเป็นช็อกโกแลตมองดิยอง แล้วก็ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลโอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า
จริงๆแล้วตอนแรกอะคิดว่าการทำช็อกโกแลตอะมันยาก แต่ว่าพอได้ทำจริงๆ มันก็ไม่ได้มีขั้นตอนมากมายอะไรค่ะ ก็คนทั่วไปก็สามารถทำได้ วันนี้ที่ได้ทำกิจกรรมกับพี่นาเหรอคะก็มีแอบเขินบ้าง แต่ก็แบบก็สนุกดีค่ะ ก็พี่นาก็เป็นกันเอง ก็ขอบคุณรายการ The First Ultimate แล้วก็กรุงไทยแอคซ่านะคะ ที่จัดกิจกรรมแบบนี้ ก็อยากให้ รายการแล้วก็กรุงไทยแอคซ่าจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ต่อไปค่ะ
ค่ะเป็นลูกค้ากรุงไทยแอคซ่าเนี่ยก็นอกจากจะได้รับความคุ้มครองแล้วอะค่ะก็ยังได้มีกิจกรรมที่หลากหลาย อย่างวันนี้เองค่ะก็มากับคุณแม่เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมของครอบครัว ก็จริงก็ขอบคุณทางกรุงไทยแอคซ่าค่ะที่วันนี้ได้รับเชิญมาเข้าร่วมกิจกรรมของกรุงไทยก็อย่างที่เรียนนะคะนอกจากความคุ้มครองที่ได้แล้วเนี่ยเรายังได้มีการมีกิจกรรมกับคนในครอบครัวแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษยิ่งขึ้นไปค่ะ
กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ เกิดขึ้นได้จากความใส่ใจของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต แล้วก็ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกด้วยนะครับ ที่มีให้กับทุกคนตลอดมาเลยนะฮะ กิจกรรมครั้งหน้าจะเป็นอะไร ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ฝากติดตามข่าวสารทุกช่องทางของพวกเราด้วยครับ
เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยน่าจะมีอายุราวๆ 2,500 ปีครับ คือตั้งแต่ก่อนสมัยคริสตกาลไปอีก วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยครับ เราได้มาเห็นพิธีทางศาสนาคริสต์นะครับ ซึ่งไม่ได้มีทุกวัน โซนตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นโซนที่เชื่อมต่อครับ ระหว่างเมืองเก่า เข้ากับเมืองใหม่ของทิบิลิซีครับ